สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบท37ข้อ16ถึง24นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ได้พูดถึงปลายทางคนอธรรม นะครับตอนนี้จะพูดถึงหนทางดีๆของคนชอบธรรมบ้างว่าคนที่ชอบธรรมจะได้อะไรบ้าง นะครับกษัตริย์ดาวิดเข้าใจดีนะครับว่าพระเจ้าให้อะไรกับคนอธรรมขณะเดียวกันพระองค์ให้อะไรกับคนเที่ยงธรรมคนเที่ยงธรรมคืออะไรคนเที่ยงธรรมคือคนที่วางใจพระเจ้าคนที่รอคอยพระองค์คนที่ถ่อมใจไปกับพระองค์นะครับเราจะเห็นว่าคนชอบธรรมได้อะไรบ้างอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงคำหลายดำเนินชีวิตถูกต้องต่อพระองค์ยิ่งขึ้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในพระคัมภีร์ตอนนี้ผมจะอ่านนะครับในข้อที่16ถึง24พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า เล็กน้อยที่คนชอบธรรมมีอยู่ก็ดีกว่าความมั่งคั่งของคนชั่วร้ายเพราะอำนาจของคนชั่วจะถูกขจัดไปแต่พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเชิดชูผู้ชอบธรรมองค์พระเจ้าทรงทราบวันเวลาของคนไร้ตำหนิและมรดกของเขาจะยั่งยืนนิรันดร์ ในยามเกิดภัยพิบัติพวกเขาจะไม่อับเฉาในยามกันดารอาหารพวกเขาก็จะเริงร่าในความอุดมสมบูรณ์ส่วนคนชั่วจะพินาศแม้ว่าศัตรูขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นเหมือนดอกไม้ในทุ่งหญ้าพวกเขาก็จะสูญสิ้นเหมือนควัน คนชั่วขอยืมแล้วไม่ใช้คืนส่วนคนชอบธรรมได้ให้ใจกว้างขวางบรรดาคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรจะได้แผ่นดินเป็นมรดกและบรรดาคนที่พระองค์ทรงสาปแช่งจะถูกตัดออกไปถ้าพระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยทางของคนใดก็ทรงให้ย่างเท้าของเขานั้นมั่นคง แม้เขาสะดุดเขาก็จะไม่ล้มลงเพราะพระหัตถ์ของพระองค์จะพยุงเขาไว้ดาวิดรู้ดีครับว่ามีอย่างน้อย3เรื่องด้วยกันที่พระเจ้าได้ทรงกระทำกับคนชอบธรรมอันที่1คือทรงอุ้มชูเขาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ในข้อที่18บอกว่าพระองค์ทรงทราบวันเวลาของเขาพระองค์เอาพระทัยใส่เขาแต่ขณะเดียวกันเขาต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องไร้ที่ติต่อพระผู้เป็นเจ้าซึ่งหมายถึงดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนั่นเอง และเมื่อเขาเจอวิกฤตการณ์ในข้อที่19เกิดภัยพิบัตินะครับมียามกันดารอาหารเกิดขึ้นเขาก็ยังสามารถจะเริงร่าอยู่ได้ไม่อับเฉาไปนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนั้นเขาจะไม่มีความทุกข์ทรมานกับกันดารอาหารที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าจะเลี้ยงดูเขาพระองค์จะอุ้มชูเขาด้วยหัตถ์ของพระองค์ ข้อ17ยังบอกว่าพระเจ้าจะเชิดชูคนชอบธรรมคำว่าเชิดชูในที่นี้นะครับ2011ใช้คำว่าค้ำจุนฉบับ1940นะครับบอกว่าพระเจ้าอุปถัมภ์คนสัตย์ธรรม คนชอบธรรมคนสัตย์ธรรมขอย้ำนะฮะว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญมาก พระเจ้าไม่ได้ช่วยคนที่แค่เชื่อพระองค์ แต่การที่เชื่อพระองค์เจ้านั้นจะต้องดำเนินชีวิตถูกต้องต่อพระเจ้าและพระเจ้าจะค้ำจุนเขา คริสเตียนหลายคนจะมีปัญหาเรื่องนี้และผมย้ำจุดนี้เสมอ ดาวิดเองก็ย้ำจุดนี้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนของบอกว่าเป็นคนของพระเจ้าจะเป็นคนของพระเจ้า จะให้พระเจ้าอวยพรมันอยู่ที่ตัวของเขาเองดำเนินชีวิตยังไงกับพระเจ้าด้วยต่อไปนะครับอันที่2ประทานมรดกนิรันดร์ ดาวิดได้กลับมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า นอกจากพระองค์จะอุ้มชูเขาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว พระองค์จะประทานมรดก ซึ่งหมายถึงดินแดนที่เป็นดินแดนที่พระองค์ทรงประทานให้สำหรับเราทั้งหลายอย่างที่บอกแล้วนะครับ เราได้รับชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นมรดกที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเรา แต่ว่ามีลักษณะหนึ่งครับ คนชั่วขอยืมและไม่ใช้คืน คนชอบธรรมจะให้ด้วยใจกว้างขวาง เรารู้สึกเป็นคนชอบธรรมไหมครับ อยากจะให้ไหม ถ้าไม่ค่อยอยากจะให้นั้นผมก็ว่าแปลกๆนะครับ เพราะว่าเรามีความรักของพระเจ้า แต่เราไม่เคยให้ใคร มันก็เป็นเรื่องอันตราย ต่อไปนะครับ อันที่3 ทรงประทานย่างก้าวที่มั่นคง ข้อ 23 24 บอกว่า คนใดติดตามพระเจ้านะครับ และพอใจทางของพระเจ้า แม้เขาจะล้มลง พระเจ้าก็จะพยุงเขาไว้ เขาสะดุดแน่ครับ เรารู้ว่าในโลกนี้มีตอนไหนบ้างที่เราเองไม่สะดุดบ้าง เราอาจจะต้องเจอกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น เราอาจจะสะดุดลงไปสูญเสียจุดยืนบ้างบางครั้งปั๊บปั๊บนะแต่ว่าไม่ล้มลงครับ พระเจ้าพยุงเอาไว้ นะครับ ขอบคุณพระเจ้า อย่างไรก็ตามนี่คือทางของคนชอบธรรมว่า ทางคนชอบธรรมพระเจ้าอุ้มเขาไว้ อันที่สองพระองค์จะเตรียมปลายทางที่งดงามมรดกที่สวยงามให้กับเขา และอันที่สามพระองค์จะประทานย่างเท้าที่มั่นคงให้กับเขา เพราะว่าพระองค์จะคอยประคองเขาอยู่เสมอ วันนี้น่าตื่นเต้นไหมครับ กับการเป็นคนเที่ยงธรรม อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้าข้าหลายติดตามพระองค์และหนทางดีๆของข้าหลายอยู่ในอนาคตพระเจ้าข้าพระองค์หลายรู้ว่าตลอดทางที่เดินไปพระองค์อุ้มชูแล้วพระองค์จะอุ้มชูต่อไป พระองค์ประทานมรดกและทำให้ข้าหลายมีความมั่นใจ และพระองค์ประทานย่างก้าวที่มั่นคงให้กับข้าหลาย ดังนั้นเองข้าแต่พระเจ้าอย่าให้ข้าหลายมัวแต่มองอยู่ที่สิ่งอื่น โดยลืมมองที่พระองค์เจ้าและพระองค์หลายล้มลงจะลุกขึ้นทันที โดยหัตถ์ของพระองค์พยุงข้าพหลายไว้ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ใช่พรครับ